แพรวพราวโพสต์สิ่งที่อยากพูด ขอใช้พื้นที่ตรงนี้พูดถึงเรื่องพ่อบิ๊ก สรุปแล้วแม่แพรวพ่อบิ๊กก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ พี่น้องมือนี้กสิมีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ ล่าสุดหมอลำแพรวพราวแฟนเพจค่ะได้โพสต์ลงนะคะ บอกว่าสิ่งที่อยากจะพูดมานานขอใช้พื้นที่ตรงนี้ เรื่องแม่แพรวพ่อบิ๊กแฟนคลับวสันค่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นเนาะกับแม่แพรวพราวเนาะค่ะ คือได้โพสต์จังสีค่ะ หลังจากที่โพสต์เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้แนบคลิปนะคะ ได้เว้ากับอ่า เอฟ ซี กับชาวเน็ตนะคะเว้าว่าจังไหนนั่นพี่น้อง เพิ่นขอใส่พื้นที่ในอินเทอร์เน็ตที่จะเว้านั่นเรื่องหยังไปรับชมรับฟังในคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ น้องเกียวสวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้แพ้วกะขออนุญาตนะคะ คือที่ผ่านมากะเราก็มองมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอด แต่ว่ามื้อนี้แพ้วก็ถือว่าเป็นมื้อบุญใหญ่เฮาสิเฮ็ดบุญหาอันคุณยายเทพ แพ้วก็เลยอยากอยากขอเว้าณคลิปนี้นะคะ อยากอยากให้จบอยู่อยู่คลิปนี้ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องดราม่าต่างๆ ทั้งคนที่โจมตีแพรวโจมตีพ่อบิ๊กจังสินะค่ะ คือแพรวอยากขออนุโมทนานำหลายๆนะคะ ก็คือแบบว่าคนที่รักหนู คนที่รักบิ๊กจังสินะค่ะ แพรวอยากให้ทุกคนเปิดใจและอยากให้ทุกคนหยุดหยุดหมายถึงว่าหยุดโจมตีหยุดโจมตีอ่าต่างคนต่างด่ากันไปกันมาทั้งแฟนคลับทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายซึ่งแพรวกับบ่อยากให้อ่าแพรวกับบ่อยากให้ทั้งสองฝ่ายคือโจมโจมตีกันไปกันมาคือมันบ่จบบ่สิ้นนะคะ คือตอนนี้แพรวและกับพ่อบิ๊กก็คือทำหน้าที่เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก ต่างคนต่างทำมาหากิน หาเงินเลี้ยงลูกจุดประสงค์คือ ตอนนี้คือเราดูแลลูกต่างคนต่างทำมาหากิน อย่างเช่นอ่าพ่อบิ๊กเฮ็ดคอนเทนต์กับอ่าคนนั้นคนนี้เราก็ไม่อยากให้ไปคอมเมนต์เพิ่นมีสิทธิ์เพิ่นมีสิทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตของเพิ่นและแพ้วก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตของแพ้วเพราะฉะนั้นแพ้วอยากให้ทุกคนหยุดอ่าใครที่รักแพรวนะคะแพ้วอยากให้หยุดว่าจะเป็นเพจใดก็สร้างที่สร้างเพจมาโจมตี หรือด่าทอกันไปกันมานะคะ แพ้วขอขออนุโมบุญนำหลายๆนะคะ พี่น้องอยากให้หยุดอยากให้จบ เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับกับการที่พ่อบิ๊กคือพ่อของลูก และแพรวก็เป็นแม่ของลูก เพราะฉะนั้นตั้งแต่มือนี้จนฮอดมือตาย เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำว่าพ่อของลูกแม่ของลูกได้อ่าเพราะฉะนั้นแพรวแพรวเคารพการตัดสินใจของบิ๊กบิ๊กเคารพการตัดสินใจของแพรวต่างคนต่าง move on แล้วต่างคนต่างทำมาหากิน เปิดโอกาสให้หมู่ข่อยได้ทำมาหากินอย่างสำบายใจเถอะพี่น้อง คือหยุดหยุดซะหยุดแซะกันไปกันมาโน่นนี่นั่นแล้วก็มีบางคนบางเพจก็ว่าคอยสร้างเพจมาโจมตีผัว เราจะทำเพื่ออะไร เพราะว่าเขาก็คือพ่อของลูก บ่เคยมีความคิด ไม่เคยสนับสนุนให้ใครมาด่าพ่อของลูกเพราะหยังพี่น้อง พ่อลูกเขาก็ฮักพ่อ อืมนาริตานี่รักพ่อโดนๆเถื่อไปหาพ่อนี่ดีใจหลายเออ คือมันมันบ่มีเหตุผลอย่างที่ต้องเฮ็ดแบบนั้นนะคะแล้วใครที่รักสนับสนุนบิ๊กหนูไม่เคยไป ไปเกลียดชังอะไรใครอืม เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนหรือว่าติดตามคนที่เรารัก คนที่รักแพรวแพรวขอนะคะแพรวขอแพรวขอว่าขอให้โฟกัสถ้าฮักข่อย เออหรือบางคนฮักฮักฮักบิ๊กแต่สร้างข่อยจังสิ เออก็ให้ให้ติดตามให้กำลังใจพ่อบิ๊ก เห็นหนูก็เลื่อนผ่านแค่นั้นก็จบแม่นบ่ค่ะ เออถ้าบางคนติดตามแพ้วแต่บ่ได้ติดตามบิ๊กก็คือ การสนับสนุนกันถ้าเห็นก็เลื่อนผ่านถ้าเห็นคนที่เราไม่ไม่โอเคเราก็เลื่อนผ่านเพราะฉะนั้นอย่าไปแซะอย่าไปโจมตีกันให้มันจบซะถ้าคุณบอกว่าคุณรักน้องน้องโตเกียวฮักน้องนาริตะ คุณก็ทำจิตใจให้มันเป็นกลางโปร่งซะพี่น้องโปร่งซะเพราะว่าหมู่ข่อยในแชทในหยังคือข่อยกับพ่อบิ๊กก็ก็คุยกันเรื่องลูกเรื่องหยังปกติ นะคะณตอนนี้คือเราไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันทุกอย่างคือเคลียร์คือจบ สำหรับหนูนะ หนูคิดว่าเฮาควรที่จะเดินหน้าทำมาหากินเพื่อลูกต่างคนต่างทำมาหากินเพื่อลูกดำดำเนินชีวิตของตัวเองธุรกิจของตัวเองอืม เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเป็นมือบุญหนูขอบ่เคยมาบอกดอก ก็เลยอยากขอว่าเออ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดบุญแพ้วก็เลยขออนุญาตอัดคลิปนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจนะคะเพราะฉะนั้น เฮาฮักไผเฮาก็ติดตามให้กำลังใจ เพิ่นเออถ้าเฮาบ่มักไผเฮาก็แค่เลื่อนผ่านอืมเนาะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่อ่า ทำบุญนำแล้วก็ให้กำลังใจอ่า ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็อยากเบ้านี่แหละพี่น้องมันสวงอยากเบ้าแห้งเออให้มันสวงซะมื้อนี่นั่นไหนไหนๆเฮาก็สิเฮ็ดบุญใหญ่แล้วให้มันสวงได้เว้าแล้วก็สำบายใจนะคะโอเคบ่มีหยังหลายมื้อก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีหยังต่อเนาะพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คือจั่งแม่แพรวพราวเพิ่นว่านั่นเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดบ่มักก็แค่เลื่อนผ่านว่าซั่นค่ะพี่น้อง หรือนะคะคำเว้าบางช่วงบางตอนเนาะค่ะพี่น้องก็สิได้ฟังแล้วเนาะว่าแม่แพรวเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ หลังจากที่แม่แพรวเนาะค่ะเพิ่นโพสต์คลิปนี้ลงไป ชาวเน็ตแล้วก็ เอฟ ซี ก็ลงมาคอมเมนต์กันหลายหลายค่ะ มาค่ะสิอ่านสู่ฟังเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์แรกเพิ่นว่า โอเค จบแบบสวยๆ ต้องทำใจและเปิดใจยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างตามนี้นะคะ สุดยอดค่ะแม่แพรว ชอบคนไหนก็เชียร์คนนั้น ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่าน จริงค่ะแม่แพรวพูดถูกค่ะ ส่วนมากมาจาก เอฟ ซี ว่าสันค่ะ ใช่ค่ะ แม่แพรวพูดถูกว่าสันค่ะพี่น้องนะคะเนาะ ค่ะบัดนี้ เอฟ ซี นะคะเพิ่นก็มาบอกว่าหมดทุกข์หมดโศกเดินหน้าเลี้ยงลูกไปค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นค่ะ น้องพูดได้ดีมากค่ะ เราทำหน้าที่พ่อและแม่ได้ดีที่สุด ถึงจะเลิกกันไปหลายคู่ในโลกนี้ ต่างคนต่างทำมาหากินกันไป แค่นั้นเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนและทุกๆคนนะคะ ใช่ค่ะ เดินไปข้างหน้าให้มีความสุขถึงจะไม่ใช่คู่ชีวิตกัน แต่คำว่าพ่อแม่ยังคงอยู่ตลอดไปว่าสันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี และก็ชาวเน็ตเพิ่นก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่แพรวกับพ่อบิ๊กนะคะเนาะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลิกลากันไป แต่แม่แพรวกับพ่อบิ๊กก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีสำหรับน้องโตเกียวและน้องนาริตะนะคะพี่น้อง พี่น้องได้ชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นจังใดสามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อเนาะว่ามีความคิดเห็นคือกันกับ เอฟ ซี กับชาวเน็ตที่มาคอมเมนต์แบบนี้บ่หรือผู้ใดมีความคิดต่างจากนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่จะมาอัปเดตข่าวสารนำกันในทุกๆมื้อเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเอาข่าวข่าวข่าวสารมาฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ